สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ DJI Product Specialist จาก DJI Experience Store Thailand นะคะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการสมัคร Account และลงทะเบียนผู้ขับขี่โดรน ผ่านลิงก์ U A S portal dot C A A T เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในลิงก์ UAS Portal เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้สร้าง Account หรือว่าสร้างบัญชีใหม่ สามารถกดสร้างบัญชีใหม่ตรงหัวข้อนี้ก่อนได้เลยค่ะ และหลังจากที่สร้างบัญชีใหม่หรือว่า Account ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบขึ้นทะเบียนผู้บังคับตรงหัวข้อนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการกรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านของเราตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สมัคร Account ผ่านไทย ไอ ดี นะคะ ก็สามารถกดเข้าระบบผ่านไทย ไอ ดี ได้ค่ะ และสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านก็สามารถกดลืมรหัสผ่านเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ได้ค่ะ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราจะยังไม่มีข้อมูลส่วนตัวและเลขกพท ดังนั้นให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราที่หัวข้อตรงนี้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกรอกข้อมูลในช่องว่างได้เลยค่ะ สำหรับที่อยู่หัวข้อแรกเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน และที่อยู่หัวข้อที่สองเป็นที่อยู่ปัจจุบัน หากเป็นที่อยู่เดียวกันสามารถเลือกหัวข้อที่อยู่เดียวกับทะเบียนบ้านได้เลยค่ะ และหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแนบเอกสารตามหัวข้อนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราติ๊กถูกทั้งหมด สาม หัวข้อเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลเราค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายให้เราตรวจเช็คข้อมูล และกดยืนยันข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนทำการสอบค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อ ซึ่งในแต่ละ ห้า หัวข้อสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพื่อออกมาอ่านเป็นไกด์ไลน์ก่อนได้ค่ะ หลังจากที่เราอ่านและทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเริ่มทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ สำหรับข้อสอบนะคะ จะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ ซึ่งเกณฑ์การผ่านคือ สามสิบ ข้อ หากเราสอบไม่ผ่าน เราสามารถทำการสอบใหม่อีกครั้งได้ในวันพรุ่งนี้ ระบบจะรีเซ็ตให้ใหม่ ซึ่งนับจากวันที่เราสอบไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พอสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งคะแนน และแจ้งว่าผ่านเกณฑ์การทดสอบ หลังจากนั้นกดกลับสู่หน้าหลักได้เลยค่ะ พอหลังจากสอบเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลัก เราก็จะได้เลขใบอนุญาตนักบินขั้นพื้นฐานค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่โปรไฟล์หัวข้อใบรับรอง เราก็จะเจอใบขับขี่ของเราค่ะ และสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพิ่มข้อมูลตัวโดรน เพื่อขึ้นทะเบียนโดรน เราสามารถเข้าไปที่หัวข้อจดทะเบียนโดรนตรงนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เริ่มกรอกแบบฟอร์มเพื่อจดทะเบียนในขั้นตอนต่อไปค่ะ และสำหรับการกรอกข้อมูลนะคะ ก็จะมีหัวข้อดังนี้เลยค่ะ เราสามารถทำแต่ละหัวข้อให้ครบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับข้อมูลตัวโดรนนะคะ ก็เลือกแบบอากาศยานของเรา ใส่ข้อมูลยี่ห้อ ใส่รุ่น แล้วก็หมายเลขประจำเครื่องค่ะ และหัวข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลประกันภัย เราก็ใส่ข้อมูลบริษัทประกันภัย แล้วก็เลขกรมธรรม์ตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนแนบเอกสารค่ะ ซึ่งเอกสารที่จะใช้นะคะ ก็มีหัวข้อตามนี้เลยค่ะ เราจะต้องแนบเอกสารให้ครบทุกหัวข้อนะคะ และสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการกดการรับรองในส่วนของข้อมูลถึงความถูกต้องของข้อมูลค่ะ กดติ๊กทั้งหมด สาม หัวข้อเลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปแล้วก็ยืนยันข้อมูลของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการสมัคร Account และขึ้นทะเบียนผู้ขับขี่โดรนไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ และสำหรับใครที่มีโดรนอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้สมัคร Account ผู้ขับขี่โดรน สามารถทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และในคลิปต่อไปอุ้มจะนำคอนเทนต์ดีๆ มาฝากกันเรื่อยๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ DJI Experience Store Thailand สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ